สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับลุงโทนี่ News วันนี้มีข่าวจะนำเสนอครับและบอกเลยครับว่าเป็นข่าวที่น่าหดหู่ เป็นข่าวที่สลดแล้วนะครับมาฟังเนื้อข่าวกันครับนะกรณีแฟนสาวถูกลงลิ้นถึงแก่ความตายแฟนหนุ่มซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้นะฮะให้การว่าขณะที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายจำเลยได้ใช้ลิ้นกับอวัยวะเพศจนผู้ตายมีอาการเกร็งและตาเหลือกครับจากนั้นแน่นิ่งหมดสติไปเรื่องนี้นะฮะถึงศาลเลยทันทีศาลชั้นต้นได้พินิจพิเคราะห์แล้วนะครับเห็นว่าไม่ใช่การกระทำโดยประมาทตามมาตราสองเก้าหนึ่งแต่เป็นเจตนาแบบเล็งเห็นผลตามมาตรา ห้าเก้าขีดสองแปดแปด เพราะผู้ตายหายใจแรงผู้ตายจะหายใจแบบ หายใจแรงและยังบอกจำเลยว่าใจจะขาดแล้วตอนที่สามีลงลิ้นเนี่ยนะฮะผู้ตายก็ได้หายใจแรงแต่จำเลยก็ยังไม่หยุดเลียยังก้มหน้าก้มตาเลียต่อไปจำเลยย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าผู้ตายจะตายได้แต่จำเลยยังไม่หยุดที่จะยับยั้งกับใจแก้ไขประมาณว่าตัวสามีเนี่ยนะครับทั้งๆที่เห็นว่าผู้ตายเนี่ยใจจะขาดแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดไม่แก้ไขอะไรเลยจึงไม่มีเหตุบรรเทาโทษ ศาลไม่ฟังแล้วขนาดเขาร้องจะเสียชีวิตอยู่แล้ว แต่ตัวสามีเองเนี่ยก็คือยังไม่หยุดอ่ะศาลบอกว่าเอ้ยมันไม่มีเหตุบรรเทาโทษนะตามมาตราเจ็ดสิบแปดให้ลงโทษสถานหนักเป็นไงครับนี่คือเรื่องของสามีภรรยาแต่ คดีพลิกครับเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้นะฮะยื่นอุทธรณ์ครับเรื่องนี้ยื่นอุทธรณ์นะฮะศาลอุทธรณ์ล่าสุดเลยนะครับเห็นว่าไม่มีความผิดครับเพราะผู้ตายสมัครใจเองสมัครใจเข้าเสี่ยงภัยเองนะครับสมัครใจเข้าเสี่ยงภัยนี้เองอีกทั้งจำเลยให้การว่าสามีให้การว่าขณะใช้ลิ้นนั้นผู้ตายได้ใช้มือ นะฮะกดหัวจำเลยไว้นะฮะกดหัวกดหัวใส่นะครับกดหัวจำเลยไว้พร้อมสั่งอย่าหยุดสิประมาณคงจะแบบอย่าหยุดสิอย่าหยุดอย่าหยุดเอาอีกเอาอีกอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้คือคาดการไว้เฉยๆพร้อมสั่งว่าอย่าหยุดอย่าหยุดก่อนที่ผู้ตายจะขาดใจตายแสดงว่าผู้ตายนะฮะสมัครใจเสี่ยงต่อภัยที่จะอยู่ข้างหน้าถึงแม้รู้ว่าภัยจะมาถึงศาลอุทธรณ์ก็เลยยกครับจำเลยไม่มีความผิดเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าลิ้นสามารถยกคนได้ แต่ลิ้นสามารถทำให้คนตายได้ครับอย่าลืมกด subscribe ช่องและกดกระดิ่งเดี๋ยวข่าวต่อไปเด็ดกว่านี้ฝากติดตามด้วยครับ